นี่ครับต้มปลานิลครับ ต้มปลานิลต้มปลานิล น้ำก็เดือดแล้วครับ ใส่ตะไคร้ใบมะกรูด ตำพริกลงไปครับ มะขามเปียก ครับปลานิลปลานิลหนึ่งตัว เป็นข้าวเช้าครับเฮ็ดกินข้าวเช้าครับ แม่ค้าบ่อยู่ก็เฮ็ดกินเอง แม่ค้าอยู่ก็ ซื้อเพิ่นครับ ต้มพริกลงไปน้ำเดือดก็เอาปลาลงไปครับ เครื่องก็มี ตะไคร้ใบมะกรูด มะขามเปียกก็ลงไปแล้วนะครับมะขามเปียก ข่า ต้มปลานิลแซ่บๆครับวันนี้ เฮ็ดกับข้าวตอนเช้าดึกๆ ครับ บรรยากาศยามมื้อเช้าครับในโรงงานครับ บ้านพักติด กับโรงงาน บ้านพักติดกับโรงงาน แล้วก็สิปิดฝาไว้ให้มันเดือด หน่อยครับ โอ้น้ำสดบ๊ะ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  ใส่หยัง อ๋อ ไก่สุกแล้วครับจ้ะ
ข้าวเพิ่นว่า
สูตรเพิ่นบ่ให้ปิดฝาครับ <laughs> ย้านมันคาวเพิ่นว่า <laughs> สูตรไผสูตรมันเลยครับ อ่าครับมากินต้มปลานำกันครับ กินข้าวเช้าข้าวเช้า มื้อนี้ก็ได้กินข้าว สวยข้าวเจ้านะครับมื้อนี้ อ่าครับมาแซ่บๆนำกัน ขอบคุณที่มาติดตามรับชมครับ ต้มปลานิลต้มปลานิลครับ ปรุงแล้วบ่นี่ ปลานั่นก็สิปรุงแล้วครับบัดนี้ ปลาสุกแล้ว สุกแล้วก็สิปรุงแล้วครับ เอาผงนัวลงไป ปลา ซีมเป็นจั่งใด นะครับ ใส่สมุนไพรต้น ต้มปลานิลใส่สมุนไพรครับ ข่าตะไคร้ ใบมะกรูด มะขาม ใส่มะขามเปียกลงไปหน่อยครับบ่ทันได้เปรี้ยวปานใด มีข่า มีมะเขือเคียนะ ใส่หอมเปรย์ผักชีหอมลงไปครับ สุดท้ายครับ เด้อมากินต้มปลานะครับ กดไลค์กดแชร์ให้ด้วยครับเด้อช่องเภา เต่าทองครับ ขอบคุณที่เขามาติดตามเขามาชมนะครับเด้อขอบคุณครับ